สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เรามาเรียนวิชาทักษะการเรียนรู้นะครับระดับประถมศึกษานะครับรหัสวิชาทรหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับวันนี้มีครูซอและหมัดยูโซนะครับ
ครูสุเรนีมีค่ะ
ครูคอดิยาซาเลเมค่ะ
ครับเราสามคนจะมาสอนวิชาทักษะการเรียนรู้นะครับให้กับนักศึกษากศนอำเภอยะรังในการลงทะเบียนเทอมนี้นะครับซึ่งวิชานี้นักศึกษาสามารถเรียนรู้สามารถใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้นะครับ และ เนื้อหาในวิชานี้มีอยู่สี่สี่เรื่องคือเรื่องหนึ่งที่หนึ่งคือ
คือเรื่องที่หนึ่งก็คือการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ
เรื่องที่สองคือการใช้แหล่งเรียนรู้ครับ
เรื่องที่สามการจัดการความรู้และก็เรื่องที่สี่การคิดเป็นค่ะ
ครับทั้งสี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นักศึกษาต้องใช้ในการเรียนในเทอมนี้นะครับ และก็เป็นวิชาที่นักศึกษาสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้เลยนะครับซึ่งครูได้แขวน ใบใบงานใน Google Classroom เนื้อหาต่างๆนะครับอย่างเช่นแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับเนื้อหาการเรียนใบงานต่างๆและก็มี การค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมใน YouTube ก็มีนะครับนักศึกษาสามารถค้นคว้าและก็ทำใบงานส่งครูผ่าน Google Classroom ได้เลยนะครับหลังจากนี้เราก็ไปเรียนกันเลย